ตอนนี้ก็กำลังจะเอาขี้วัวไปใส่ต้นไม้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เจอก็คือ นี่ครับ ตัวใหญ่ใช้ได้เลย งูสิงหางลายนะครับ เป็นงูที่ รักษาระบบนิเวศได้อย่างดีนะครับ ตัวใหญ่มาก ก็เดี๋ยวผมก็จะ ช่วยเอาเขาออกนะครับ เขาเป็นงูที่กินงูพิษเป็นอาหารนะครับ แล้วก็กินสัตว์อื่นด้วย กินหนูกิน นก ตัวใหญ่มากเลยนะครับ ก็เทียบกับพลั่วแล้วก็ยาวกว่าพลั่วอีกนะครับ ก็เดี๋ยวเอาออกให้เขา นี่ครับ เจอแล้วก็อย่าตีนะครับ สิงหางลายนะครับ เอ่อเป็นตัวงูพิษอ่อนนะครับ นี่ครับหัวเขา นี่ครับ เขาจะแผ่แม่เบี้ยไม่ได้ เขาจะแผ่ได้เฉพาะด้านล่างนะครับ